สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยการงานแล้วก็การเงินของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในเดือนพฤษภาคม พศ 2567 ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอพิมพ์ตาคลิปนี้แล้ว ดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะเผื่อท่านใหม่ๆเข้ามารับชม มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ มันคงไม่สามารถไปตรงกับทุกท่านได้ หมอมินอยากให้คุณเป็นคือดูเป็นแค่แนวทาง ดูเป็นแง่คิดนะคะ อะไรดีๆก็เก็บไว้ไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะ ถ้าพูดถึงความรักแน่นอนละค่ะไพ่สามารถอ่านสลับกันเป็นไวเวอร์ซ่าได้ มารับชมรับฟังกันค่ะตุลนะคะ ใบแรกของคุณไล่ The Emperor นะคะThe Magician นะคะ โอ้6ถ้วยนะคะ Star Knight ถือเหรียญ Hierophant King ดาบ เด็กถือดาบ 2ถ้วย King ถือถ้วย The Hermit นะคะ The Temperance 8เหรียญนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นสีไม้เท้าเนาะ อันนี้แม่หมอเขาไว้ทางนี้ดีกว่านะคะ ไพ่ขยายนะเนี่ย มาดูกันนะคะ ตรงนี้ความรัก ที่ผ่านมาหนึ่งนะคะ อันนี้ คือมันไม่สามารถไปตรงกับทุกคนได้ อะไรที่ออกจากมานะ ที่เปิดได้เนี่ยหมอก็จะอ่านไปตามไพ่นะคะ แม่หมอเตือนเรื่อง ทะเลาะ เรื่องความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจ บางคนอาจจะเป็นเรื่องทัศนคติก็ได้ที่แตกต่างกัน นะ ช่วงนี้อากาศร้อน นะคะใจอย่าร้อนตามนะคะ เพราะว่า คิงดาบเด็กถือดาบเนี่ยมันหมายถึงว่าบางครั้งไม่ได้แปลว่าเราหรือเขาต้องเป็นเด็กกว่าเราเสมอไปบางทีผู้ใหญ่อายุเท่าเราก็มีมากกว่าเราก็มีแต่ว่า บางช่วงบางเวลาเอาแต่ใจขัดแย้งดื้อดึงนะคะเนี่ยแม่หมอพูดเลยว่า ไพ่เดอะสตาร์คือใจร่มๆใจเย็นๆนะคะ นิ่งให้ได้มากที่สุดคำว่านิ่งไม่ได้หมายถึงว่าฉัน ไม่คุยแล้วฉันไปเลยไม่ใช่นะคะ นิ่งแล้วก็เคลียร์นะคะสองถ้วยขึ้นมาตรงนี้นะอันนี้แม่หมออ่านตามไพ่ก่อนนะคะ มาดูที่ผ่านมากันนิดนึงคุณคุยกับใครบ้างเนาะ นะคะแม่หมอเห็นธนูลัคนาธนูขึ้นมาธาตุลมตุลกุมเมถุนนะพฤษภลัคนาพฤษภธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก สตาร์กุมลัคนากุมราศีเมษลัคนาเมษบางคนคุยกับคนทางไกลหรือต่างชาตินะคะไนท์ถือเหรียญ มาดูที่ผ่านมากันนิดนึงโอ้ถือดาบอีกละ ที่ผ่านมาระวังนะแม่หมอพูดเลยนะอันนี้ก็เป็นไพ่กึ่งอนาคตนะคะ ที่ผ่านมาคือหมายถึง5นาทีที่แล้วเมื่อวานนี้คือที่ผ่านมาได้หมดนะพรุ่งนี้ก็คือ นะ พรุ่งนี้มาลืนนะมาเรื่องอะไรพวกนี้แม่หมอแค่จะบอกว่า นะคะอันนี้ตกตำแหน่งข้างหน้าก็มีนะระวังการขัดแย้งให้มากๆนะคะเนี่ยเห็นไหมถือดาบเนี่ยอารมณ์ร้อน ใจร้อนขัดแย้งขึ้นมาเด่นเลย มาดูกัน9ดาบ ใบที่2 3ดาบนะคะหัวร้อนใจร้อน4เหรียญ เด็กถือดาบนะคะ Hangman The High Priestess The Lover เมถุนลัคนาเมถุนนะ Queen ดาบ1ถ้วยนะคะ The Empress ไพ่ใต้สองรับยัง2ดาบเลยค่ะ คุณดูนะคะอันนี้มันเด่นอะไรหมอก็พูดก่อนนะ นะคะดูนะ ยังไม่รวมคิงดาบอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ช่วงนี้แม่หมอว่าระวังเตือนเรื่องอารมณ์ความใจร้อนเอาแต่ใจคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะตรงนี้ทำอะไรคือการปรับการจูนการ balance เข้าหากัน ตรงนี้นะคะเห็นไหมไพ่ยังงัดข้อขึ้นมาเลย นะคะเรื่องการขัดแย้งการทะเลาะความใจร้อน นะ สองนะคะ เป็นเรื่องสามเศร้านะคะตรงนี้นะถ้าท่านใดสีไม้เท้าขึ้นมาเนาะแปลว่าคุณกับเขาอยู่เป็นครอบครัวแล้วบางคนก็แต่งงานกันแล้วบางคนก็มีลูกด้วยกันแล้วหรือบางท่านก็คือ คบและคุยกับเขาเราก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้เล่นฉาบฉวยนะคะแต่แล้ว The High Priestess ขึ้นมาก็ The Lover มีใครดึงความสัมพันธ์เข้ามาเป็นสามเศร้านะคะเจ็บปวดเนาะเราเสียใจมากเหมือนความดีที่ผ่านมาเราไม่ได้ช่วยอะไรให้เราใจชุ่มชื้นความรักที่หล่อเลี้ยงมันดีงามเลยนะคะกลับกลายเป็นว่าเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้มันติดแงกมีปัญหาไปต่อไม่ได้ทุกข์ระทมขมขื่น มันเหมือนเขาก็รักแต่ตัวเองกักความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ ที่ผ่านมาเราเครียดเนาะเราเศร้าไม่มีใครเห็นหรอกค่ะเราเสียใจเรื่องสามเศร้าเนี่ย นะแม่หมอว่าถึงเวลาบางสิ่งบางอย่างที่บางท่านจะต้องตัดจบและต้องเทบางอย่างทิ้งไปนะคะบางคน กำลังจะปรับจูนความเข้าใจกันแม่หมอเห็นไพ่อนาคตอะนะ บางคนกำลังจะพยายามแยกย้ายกันอยู่ นะบางคนเป็นครอบครัวหรือมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจหรือเหนื่อยอะไรมาเยอะเห็นไหมคะแฮงแมนเนี่ยมัน นะคะมันห้อยต่องแต่งเนี่ยแล้วก็ก้าวดาบเนี่ยแสดงว่ามันเป็นปัญหาเรื้อรังมานานคุณกับเขาด้วยความไม่เข้าใจพูดตรงพูดแรงด้วย แล้วยังมีเรื่องสามเศร้าเข้ามาอีก ไม่เคยขอโทษหรือขออภัยหรือไม่ก็ หลายครั้งและทำผิดที่ผิดพลาดมาแม่หมอว่ามันถึงเวลาที่บางท่านจะตัดจบอะไรออกไปนะคะแม่หมอเห็นแยกย้ายกันต่างคนต่างอยู่ มีโอกาสนะคะตรงนี้ด้วยนะ แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้เกี่ยวกับสามเศร้าเป็นเรื่องความไม่เข้าใจความขัดแย้ง แม่หมอว่านะคะตรงนี้นะการเห็นไหมสองถ้วยเพราะว่าเขายังมีใจหรือคุณทั้งคู่ยังรักกันอยู่ถ้าอย่างนั้นนะหกถ้วยคือการวนกลับมาของใครบางคนก็ได้นะที่อาจจะทำให้เราเจ็บปวดและเสียใจก็ได้นะคะมีคนเดิมๆถ้าท่านใดที่ขัดแย้งมีปัญหา พวกคุณก็ยังวนกลับมาอยู่ดีงั้นก็อย่า คือถ้ามีปัญหาแล้วพยายามเคลียร์กันนะคะให้มากที่สุดเพราะยังมีใจไม่สองถ้วยคือการเคลียร์การหันหน้ามาปลองดองการปรับความเข้าใจ หรือบางคนที่เคยทำให้คุณเสียใจเจ็บปวดมีโอกาสที่วนกลับมาได้ด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ แม่หมอขอดูว่าคนโสดเป็นยังไงบ้าง คนโสดคนคบคนคุยคนมีประเด็น เป็นยังไงนะคะ พลังงานฝั่งเขาเนาะมาดูกันนะคะ8ถ้วยนะคะ The World The World นี่คนเกิดวันเสาร์เนาะ10ถ้วย5ถ้วยอันนี้เป็นพลังงานของคนเก่าๆออกมาก่อนนะคะ The Empress King ดาบ10ไม้เท้า The Lover นะคะ คนที่มีประเด็นนะคะคุณอันนี้มันขึ้นมาเด่นนะคะหมอไม่สามารถไปเจาะทุกเรื่องราวของทุกคนได้จะอ่านแต่ตามหน้าไพ่ที่ออกมา บางคนเป็นครอบครัวกันแล้วบางท่านมีลูกด้วยกันหรือบางคนบอกยังไม่มีลูกนะหมอหรือบางคนก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันหรือแม้กระทั่งคุณดูแลเอาใจใส่ให้ความเติมเต็มกับเขาและที่ผ่านมาแม่หมอบอกเลยนะเขาอาจจะเคยพูดตรงพูดแรงใส่คุณนะคะหรือ นะคะเรื่องปัญหาความไม่เข้าใจแม่หมอว่า เขาก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะรู้สึกผิดและเสียใจบางสิ่งบางอย่างเพราะอะไรเพราะคุณเป็น Empress ของเขา แม่หมอว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็น Emperor เห็นไหมคะอยู่ใบแรกของคุณเลย ไพ่มันตีคู่ออกมาแล้วคุณคือความรักความอบอุ่นความดูแลใส่ใจมาตลอดแม่หมอว่าเขาอยากกลับมา เพื่อเริ่มต้นใหม่นะเพื่อดูแลเอาใจใส่ของคุณ นะคะ กลับมาบางคนตื่นรู้ตกตะกอนความคิดนะคะตรงนี้ หรือคนที่นิ่งเงียบไปห่างไปหรือคนกับเขาผูกพันกันมานานหนักเหนื่อยแค่ไหนก็ไปคู่กันเขาเพิ่งรู้เหรอคะว่าคุณทั้งร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาบางคน <coughs> มาถามหมอหมอคู่แท้คือใคร นะโอ้นะคะถ้าคุณตามหาคู่แท้หมอจะพูดเลยคู่แท้คือคนที่อยู่กับคุณตอนนี้คุณไม่มีอะไรเขาก็ยังอยู่เคียงข้างแม่หมอไม่ได้บอกว่าคุณไม่ทำอะไรแล้วคุณพิสูจน์อย่างนั้นไม่ใช่นะคะเราก็ทำงานนู่นนี่นั่นแหละแต่เวลาที่คุณตกงานคุณไม่มีอะไรคุณกำลังหางานคุณกำลังลำบากคุณกำลังเจ็บป่วยเขาดูแลเอาใจใส่รักคุณเสมอต้นเสมอปลายไม่เคยทอดทิ้งนั่นแหละค่ะเป็นคู่ของคุณ นะคะตรงนี้ส่วนใครที่ร่วมแต่สุขเห็นคุณมั่งมีสีสุขก็เริ่มเข้ามาหา <coughs> แล้วคุณก็ทิ้งคู่ทุกข์คู่ยากอย่าทำนะคะมันเป็นวิบากกรรมนะตรงนี้นะคะ คนที่เรื่องสามเศร้า เนี่ยเห็นไหมคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจหรือดึงมือที่สามเข้ามาอยากกลับมานะคะหรือพวกคุณทะเลาะขัดแย้งกันก็ยังวนกลับมาถ้าอย่างนั้นอย่าทะเลาะกันนานนะคะตรงนี้นะปรับความเข้าใจกันไพ่มันขึ้นมาเด่นเลยเนี่ยกลับมาเนี่ยแบบปรับความเข้าใจเนี่ย <coughs> เขาส่องคุณนะ ถ้าเป็นคนเดิมๆแม่หมอว่าเขาส่องคุณอยู่ นะ เหมือนเขากำลังอยากจะกลับมาเนี่ยแหละเขายังถือคุณไว้เนี่ยตกตำแหน่งความคิดน่ะ <coughs> นะคะถ้าคนโสดล่ะคะทีนี้คนโสดนะ คนโสดนะคะ The Empress เนาะ สามไม้เท้า สติก <coughs> คนโสดในช่วงนี้คืออย่างนี้นะคะ เราอาจจะเคยเจ็บปวดและเสียใจ บางท่านก็โสดมานาน ทำให้คุณต้องการเวลา เวลามีใครเข้ามาเราก็คือต้องการ คือฟิกทุกคนที่เข้ามาเฮ้ยเขาดีไหม เขาเสมอต้นเสมอปลายไหม เขาได้มาตรฐานไหม <laughs> คือเรารักและซื่อสัตย์จริงใจ อันนี้ราศีตุลคุณขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ ดูแลใส่ใจดีมาก เมื่อเราโสดมานานเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยู่กับตัวเองและเราต้องการคนที่ใช่จริงๆนะคะ เราไม่ได้ผิดนะคะ ตรงนี้นะ เราไม่ได้นะคะแม่หมอว่าคนที่เคยเจ็บปวดและเสียใจ ศึกษากันไป ค่อยๆดูกันไปจะดีกว่าเนาะ วิวนะคะ คิงถ้วยอาจจะเจอพ่อไม้แม่ไม้ ช่วงนี้นะคะ Emperor The Temperance The Judgment นะคะ คนคนนี้จะเข้ามาเขาจะรู้สึกผูกพันถูกชะตากับคุณมาแต่อดีตภพชาตินะคะ ตรงนี้นะ ดูดีๆนะคะ คนที่ใช่ต้องมาในเวลาที่ใช่ด้วยนะ ถ้าใครบอกว่าโอ้เขากำลังแยกย้ายกำลังมีปัญหา เพราะว่า Temperance คือบางคน มีปัญหากัน แต่พอเราเข้าไปก็ดึงเราเข้าไปอย่างเงี้ย แม่หมอว่าให้เขาเคลียร์ให้จบก่อนดีกว่า หมายถึงว่าเขาจบกันเองไม่ได้เกี่ยวกับเรานะคะ ไม่ได้มาบอกเราว่ามีปัญหานู่นนี่นั่น พอเราเข้าไปก็เป็นรักสามเศร้าอย่างนั้นนะคะ หนึ่งนะโสดราศีตุลมีโอกาสได้พบเจอคนที่ใช่ ต้องเวลาที่ใช่อย่างที่หมอพูดนะคะ คนที่ มันเหมือนสมน้ำสมเนื้อ คนที่คุณรอคอย คนที่รู้สึกว่าเอ๊ะเรามีอะไรคล้ายกัน อาจจะเป็นโชคชะตานำพา หรือเป็นคนไกล เป็นคนต่างชาติ บางคนเป็นคนเดิมๆวนกลับมาได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ แต่ถ้าท่านใดคนเดิมไม่กลับมาดูคลิปไป6เดือนเป็นปีแล้วแม่หมอว่าคุณต้องรักตัวเองบ้าง เพราะมันเป็นดวงโดยรวม บางคนกลับมาแต่บางคนไม่กลับนะคะ หมอถึงย้ำนะหมอแต่ละท่านเขาก็บอกว่ามันเป็นดวงรวมคงไม่ตรงกับทุกคน นะ คนนี้อาจจะแตกต่างกับคุณยังไงบ้าง เช่น บางคนอายุ บางท่านก็หน้าตาทางสังคมต่างชาติต่างภาษานะคะ คนคนนี้ค่อนข้างจริงจังและชัดเจน แต่เขาค่อนข้างนิ่งนะคะ หรือเราก็ได้ที่ไม่ได้รีบร้อนกับความสัมพันธ์ต้องการเวลา เห็นไหมคะ เรานิ่ง เรามีสติมากขึ้น เราไม่ได้รีบร้อนเลย เพราะเราเคยเจ็บเคยเสียใจมา เราเลยดูถึงการกระทำนะว่าเขาจริงใจไหม เขาซื่อสัตย์ไหม เขามั่นคงใครเขามั่นคงไหม เขาเสมอต้นเสมอปลายไหม บางคนอาจจะเจอทางออนไลน์นะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ ส่วนคนโสดนะคะ อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้ เป็นคนที่แตกต่างกับคุณ บางคนก็เจอคนต่างชาตินะคะ บางท่านไปไหว้พระขอพรอะไรไว้นะคะ มาดูความคิดความอ่านที่เขามีต่อราศีตุลบางคนคบคนคุยหรือคนมีประเด็นนะ ใบแรกเลยอะแม่บอกว่าคุณน่าจะมีปัญหาความไม่เข้าใจความขัดแย้งหัวร้อนใจร้อนแน่ๆเลยช่วงนี้ ที่จริงเขายังอยากมีคุณนะเห็นไหมยังอยากไปต่อแต่ว่าเขาอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมเราอารมณ์ร้อนหัวร้อนใส่กันหรือเปล่ามันเด่นออกมาก่อนนะคะ สี่ดาบนะคือความนิ่งนะคะ ถามว่าเขารู้สึกผิดบ้างไหมเขาก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะที่ใช้อารมณ์กับคุณหรือเรามีปัญหากันเห็นไหมพวกเนี้ย นะ ควีนถือไม้เท้า แต่ถามว่าเป็นยังไงเขายังอยากไปต่อไหมเขายังอยากมีคุณนะเนี่ยเห็นไหม10เหรียญสำหรับนี้ก็คืออยู่กันจนแก่จนเฒ่าหมายถึงว่าเขาก็อยากประคับประคองความรักความสัมพันธ์นะคะเขาก็ผูกพันกับคุณถ้ามีปัญหาแม่หมอว่าเขารู้แล้วนะอยากปรับอยากจูนเห็นไหมถ้ามันนั่นคือการปรับการจูนการ balance นะทุกอย่างแม่หมอว่าไม่ว่างานไม่ว่าเรื่องความรักมากไปก็ไม่ดีเช่นโอ้ฉันคิดถึงมากจู้จี้จุกจิกอยู่ตลอดเวลามันก็จะมีปัญหาใช่ไหมคะมันไม่มีพื้นที่ส่วนตัว ถ้า ปล่อยไปมันก็ไม่ค่อยโอเคมันไม่ใส่ใจถูกไหมคะให้มันพอดี คนคนนี้เขารู้แล้วนะการที่เรามีปัญหาขัดแย้งกันคนคือเอาง่ายๆนะคะพื้นฐานเขายังรักคุณอยู่เห็นไหมคะพื้นฐานเขายังอยากเป็นครอบเป็นครัวอบอุ่นอยู่แต่ว่ามันก็มีปัญหาขัดแย้งกันนี่แหละช่วงนี้เห็นไหมไพ่ขึ้นมา เขาก็ยังอยากไปต่อและเขาก็รู้ด้วยว่าเราจะปรับจะจูนและหันหน้ามาคุยมาเคลียร์กันยังไงนะคะตรงนี้หรือถ้าคุณยังเหวี่ยงวีนอยู่เขาอยากคุยกับคุณนะคะตรงนี้ หรือคนที่ทำให้คุณเจ็บคนที่เคยเป็นแฟนเป็นครอบครัว แม่หมอว่าเขามีเยื่อใยคุณเขารู้แล้วล่ะเนี่ยเขาอยากกลับมาเคลียร์ใจมาพูดมาคุยเพราะความผูกพันหรือเขาพูดไม่ดีกับคุณไว้นะคะ มาดูต่อนะ นะคะ สองถ้วยขึ้นมาหลายรอบแล้วเนาะ The Death นะคะคนที่เคยจบกันไปเรื่องสามเศร้าก็ตาม แม่หมอว่านะคะเขายังอยากได้คุณอยู่ไพ่บางคนอายุต่างกันด้วยนะ เขายังอยากมีคุณไว้นะเนี่ยไพ่ออกมาเลยบางคนอาจจะเดทละคือจบกันไปแล้วห่างกันไปละ หรือเขาคิดว่าอยากจบปัญหาก็ได้ปัญหาที่มันขัดแย้งเนี่ยหันหน้ามาปลองดองเพราะยังรักกัน ไพ่ของคุณขึ้นมาหมดเลยราศีตุล หรือบางคนเป็นความรักที่เป็นคนต่างชาติ The Emperor คนไกล หรือเขาตัดจบคุณไปนะคะตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่าเป็นเพราะความห่างไกลได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นโสดล่ะนะคะคนโสดแม่หมอบอกเลยว่า มีคนที่รู้สึกดีกับคุณนะตรงนี้นะคะมีคนส่องคุณทางโซเชียลมีคนแอบปลื้มแอบชอบคุณอยู่คนนี้นะคะ1เหรียญค่อนข้างมั่นคง เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเคยจบกับใครมานะความสัมพันธ์อาจจะเจอทางสายงานทางออนไลน์หรือทางการสื่อสารเช่นคุณดิวคุณคุยกับลูกค้าหรือคนคนนี้นะคะบ่อยๆคุณอาจจะได้คุยกันแล้วกลายเป็นความรู้สึกดีเห็นไหมคะสองถ้วยเนี่ยมันไม่ใช่ข้างเดียวนะ การรู้สึกดีมันก็เป็นบันไดขั้นแรกแต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าจะคบคุณเล่นๆนะเขาก็หวังถึงอนาคตหรือคนคนนี้เป็นเคยจบกับใครมานะคะเคยทำแต่งงานเคยตัด ใครคนอื่นไปคุยแล้วเขาก็ไม่อยากมีแต่พอมาเจอคุณมันเหมือนว่าเห็นไหมคะมันไปตีคู่มามันคลิกกันอะ เขารู้สึกว่าเขาอยากสร้างอนาคตเห็นไหมอยากสร้างครอบครัว อยากเริ่มต้นใหม่เขาก็ค่อนข้างชัดเจนนะคุณหรือดูความชัดเจนของคุณมันก็เลยกลายไปว่าเรารู้สึกดีแต่ศึกษากันไปแต่เขาคิดว่าคุณคือใช่แล้ว นะคะสร้างเนื้อสร้างตัวไปกับคุณ แต่จะอาจจะแตกต่างกันบางคนอยู่ไกลอยู่ห่างไกลไหม บางคนก็อายุไหมหน้าตาทางสังคมหรือทัศนคติก็ได้นะคะตรงนี้นะ แต่ดูแล้วเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยเปิดใจไหมก็เลยรู้สึกว่าอ๋อ เขาชัดเจนแล้วล่ะกับคุณคำว่าชัดเจนแม่หมอไม่ได้บอกว่าเขาต้องมาทุ่มเงินทุ่มใจทุ่มทรัพย์นะใน 2-3 เดือนนะคะ ตรงนี้เนาะ มันเป็นไปได้ยากนะ 2-3 เดือนแล้วเจอปุ๊บแต่งงานปั๊บมันเป็นไปได้อยู่นะบางคนแต่มันก็มันน้อยนะคะแต่ถ้ามองว่าคุณนี่แหละคือใช่และฉันอยากจีบคุณให้เป็นเรื่องเป็นราวเขาก็จะเห็นไหมคะ2ถ้วยแต่คนค่อนข้างเงียบนิ่งหรือเขาเคยเจ็บเคยเสียใจเคยพังมาเห็นไหมคะตรงนี้หรือเป็นคุณก็ได้มันเลยรู้ความรู้สึกว่าเฮ้ยค่อยๆศึกษากันไป นะคะให้รู้ว่าคุณชัดเจนนะนะคะเขามั่นคงนะเขาทุ่มเทนะนะคะมากกว่าตรงนี้นะคะ คุณได้รับโอกาสนี้แล้วค่ะมันจะเป็นความผูกพันเนาะ <coughs> มาดู action กันบ้างนะความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ ราศีตุลลัคนาตุล10เหรียญออกมานะคะ นะ Knight ถือเหรียญ King ถือไม้เท้า The Emperor The Empress 1เหรียญ5ถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะยังเราเคยเจ็บเคยเสียใจกับเรื่องเดิมๆนะคะ ตัวเราเลยรู้สึกว่า <coughs> ต้องการความแน่ใจนะคะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทอง หรือบางคนเคยสูญเสียอะไรมานะคะในความรักก็ได้นะเพราะ The Death มันออกมานะคะ3เหรียญ The Lover นะคะ10ไม้เท้า The Sun นะคะ ช่วงนี้แม่หมอบอกเลยว่าดวงคุณมีเสน่ห์นะคะตรงนี้แต่ตัวเราอาจจะ ไม่ได้รีบกับความสัมพันธ์โฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความมั่นคงเป็นหลัก แต่ความรักครั้งนี้แม่หมอว่านะคะ8เหรียญเนี่ยปกติเขาจะเรียงเหรียญอย่างดีเห็นไหมคะความรักความสัมพันธ์มันคือ มันเหมือนคุยกันทุกวันแต่มันมีเป้าหมายนะคะค่อยเป็นค่อยไปแต่มีเป้าหมายนะคะไม่ได้บอกว่า3วัน8วันทักมา3นาทีไม่ใช่นะคุยกันในทุกวันแต่มีเป้าหมายคือมองถึงอนาคต อยากศึกษาแต่ฉันชอบคุณแล้วฉันรู้สึกดีมันมีมองถึงอนาคตด้วยนะคะตรงนี้นะคุณจะได้เจอความรักที่ใช่สำหรับคุณถ้าโสดนะคะตรงนี้มีโอกาสนะคะเห็นไหมเขามีคนอยากอยู่กับคุณจนแก่จนเฒ่า แต่ก็ต้องนะคะ ต้องเป็นสเต็ปเหมือนที่หมอบอกนั่นแหละค่ะตรงนี้นะแต่มีเป้าหมายความรักอาจจะเป็นที่ตัวเราก็ได้นะคะที่ยังไม่ได้รีบร้อนกับความรักความสัมพันธ์เพราะเคยเจ็บเคยเสียใจมาก่อนนะเนาะนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราเคย เราเคยกลัวเรากลัวความรักนะคะเคยมันพังมาก่อนเราเลยไม่รีบมากกว่าหรือเขาก็เคยเสียใจมานะคะแต่หมอบอกเลยว่าจะเป็นความรักที่เข้าใจคุยกันทุกวันแต่มีเป้าหมายมองถึงอนาคตนะคะตรงนี้ ทีนี้ไพ่มันออกมาในโทนค่อนข้างดีงั้นหมอพูดอย่างนี้ด้วยนะคะท่านใดที่คบกันอยู่แล้วนะคะแม่หมอว่าคุณกับเขา นะคะ เป็นเหมือนคู่บุพเพเลยเป็นความรักที่มั่นคงมีโอกาสมีน้อง นะคะมีโอกาสมีลูกมีหลานมาวิ่งเล่นนะคะถ้าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็อาจจะมี นะมีลูกมีหลานมาวิ่งเล่นนะคะที่จริง10เหรียญพวกนี้มันเกี่ยวกับไพ่ครอบครัวเกี่ยวกับมีเด็กด้วยปกตินะคะตรงนี้คนที่ประคับประคองอยู่ด้วยกันผูกพันกันมานานนะคะที่อยากจะไปร่วมกัน ร่วมทั้งทุกข์และสุขแม่หมอว่ามันถึงเวลาที่จะได้มั่นหมายแต่งงานพูดเรื่องอนาคตหรือบางคนที่อยู่ด้วยกันแล้วนะคะแต่งงานแล้วมีโอกาสมีน้องด้วยนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะไพ่ออกมาดีอะนะดูดิ เนี่ยแม่หมอจะทายไปบางคนคบกันมานานผ่านอะไรมาแม่หมอว่า มันถึงเวลาต้องแต่งงานแล้วนะคะการอยู่ด้วยกันแล้วด้วยนะคะเป็นความรักที่มั่นคงเนี่ยแต่ถ้าโสดมีเสน่ห์มีคนเดิมๆอยากจะวนกลับมาบางท่านมีทั้งคนใหม่ ที่จะเข้ามาด้วยนะคะตรงนี้นะ แต่ตัวเรามากกว่าที่ไม่ได้รีบ นะคะดูเขาว่าเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ไหมดูการกระทำเสมอต้นเสมอปลายนะคะมากกว่าหมอว่าถูกแล้วล่ะนะคะ อนาคตสดใส The Sun นะคะมาดูการเงินการงานเพิ่มนะคะทีนี้นะ The Emperor นะคะ ขึ้นมาแม่หมอว่าคุณอาจจะทำงานเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับต่างประเทศต่างชาติได้ด้วยนะ Emperor เนี่ยนะคะคุณอาจจะได้ไปไหว้พระได้สวดมนต์ นะคะ Temperance มีโอกาสโยกย้ายเช่นบางคน ย้ายงานสาขานี้ไปสาขาอีกสาขาหนึ่งหรือเรานี่แหละค่ะ balance กับตัวเองจูนกับตัวเองบางทีหนักเหนื่อยมาเยอะถึงเวลาหรือเปล่าที่เรารู้สึกว่า balance บริหารจัดการว่างานก็คืองานเวลาดูแลตัวเองดูแลสุขภาพเราต้อง balance ด้วยถูกไหมคะงานก็งานเยอะเราไม่เคยดูแลสุขภาพตัวเองแม่หมอว่าคุณอาจจะ balance ชีวิตของตัวเองก็ได้เงินก็สำคัญแต่สุขภาพก็ต้องมีนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะ8เหรียญการเงินการทองมีเงินเก็บมากขึ้นนะคะมีเงินเข้ามาหลายช่องทาง อันนี้แต่ถ้าท่านใดบอกว่า หมอเรามีงานทางเดียวจะมีหลายช่องทางได้ไงถ้า8เหรียญส่วนใหญ่มันเป็นงานเงินสะพัดหลายทางแปลว่าคุณก็ต้องดูว่า เฮ้ยช่วงนี้การเงินการทองนะคะหรือเรามีความสามารถอะไรคุณก็ดูว่ามีงานประจำแล้วเรามีเวลาว่างแล้วอะไรเราเก่งความสามารถอะไรนะคะคุณก็ ทำสิ่งนั้นนะคะมีโอกาสมีรายได้เพิ่มบางคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์มีบางคนมีโอกาสเดินทางไกลนะคะมาดูเรื่องเงินเรื่องงานต่อนิดนึงนะ The Sun การประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณรอคอยในสิ่งที่คุณลงมือทำและคุณหวัง นะคะตรงนี้ได้ด้วยนะประสบความสำเร็จ The Sun นี่คือไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งมีชื่อเสียงในสิ่งที่คุณรอเช่นถ้าคุณรองานคุณก็มีโอกาสได้งานถูกไหมคะบางคนบอกได้งานและทำงานอยู่มีโอกาสผ่านโปรไหมผ่านนะคะ The Sun สอบแข่งขันราคาสอบแข่งขันได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะได้ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะไพ่นี้ใบดีมีโอกาสมีรถคันใหม่ด้วยเนี่ย นะคะ10ถ้วยนะคะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วล่ะเนี่ยบางคนมีช่องทางการทำงานแล้วก็ยังอยากมีรายได้ประจำมีรายได้เสริม หรือบางคนมีงานออนไลน์ หรือหาทางช่องทางอื่นนะคะ บางคนได้โปรเจกต์ใหม่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาหมอบอกเลยนะว่า ถ้าบางคนว่างงานอยู่ตกงาน ถ้าคุณสมัครงานมีโอกาสได้งานนะคะ แล้วสิ่งที่คุณทำมานาน นะคะต่อยอดให้กับตัวเอง แปลว่าประสบความสำเร็จมีผู้คนให้การต้อนรับ นะคะมีผู้คนนะคะมาเฉลิมฉลองในความสำเร็จของคุณจะติด เอกสารข้อกฎหมาย บางคนรอวีซ่าแม่หมอเห็น Emperor คือต่างประเทศ บางคนมีโอกาสโยกย้ายเดินทางไกลถึงต่างประเทศรอวีซ่ามีโอกาสผ่านนะคะ นะคะ Knight ถือเหรียญนะคะ เดินทางได้เงินมีโอกาสมั่นคงเดินทางไกล ข่าวดีจากแดนไกล The Death นะคะ10เหรียญกระโดดออกมา The Death หมายถึงการจบบางอย่างมันจบปัญหา นะคะหรือบางท่านจบบางอย่างเพื่อได้เริ่มต้นใหม่มาบางคนทนมานานแล้วตรงนี้เหนื่อยมาเยอะ นะคะ ตรงนี้มันถึงเวลาแล้วที่คุณรู้สึกว่า คุณมีประสบการณ์มานาน การงานของคุณก็ประสบความสำเร็จคุณต่อยอดให้ตัวเอง แต่ตรงนี้นะคะ คนรอบข้างหรืออะไรมันไม่เอื้ออำนวยมันกดดันมันอึดอัดเหลือเกิน คุณทนมานานและ มีโอกาสนะคะที่เดทคือการจบบางอย่างเพื่อให้คุณได้เริ่มต้นอาจจะ งานใหม่ สถานที่แวดล้อมใหม่ๆนะคะหรือคนที่ไม่ดีไม่งาม หรือคนที่ทำให้เราเหนื่อย เขาอาจจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปที่ใหม่ ทีนี้เราสบายเลยนะคะและที่ใหม่ๆมีโอกาสได้เงินด้วยนะคะ เงินก้อนใหญ่มีเงินเดือนมากขึ้น บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไม่รู้นะไพ่ของหมอออกมาโทนดีนะคะ เนี่ยหมอก็จะอ่านไปในโทนดี มีเงินมีทองมั่นคง รอขายที่ขายทางมีโอกาสประสบความสำเร็จนะ มีเงินก้อนใหญ่นะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณรอคอยในสิ่งที่คุณคาดหวัง หมอพูดเลยว่าชาวราศีตุลน่ะเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนตรงไปตรงมา คุณจะได้รับความยุติธรรม ใครที่ทำไม่ดีปล่อยเขาไปเขาจะแพ้ภัยตัวเอง คุณจะจบทุกปัญหานะสิ่งดีๆกำลังตามมา ผลบุญกำลังมาตอบแทน นะคะ ความยุติธรรมกำลังมานะคะ ตรงนี้นะ แม่หมอขอไพ่แนะนำสุดท้ายนะคะ ไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง The Temperance 2ถ้วยขึ้นมา The Chariot มีโอกาสเดินทางไกลนะคะ2ไม้เท้า10ถ้วย นะคะ บางท่านก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเนาะนะคะ อดทนนิดนึงนะคะไพ่มันเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะผ่านพ้น มันจะมีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆ มีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนหรือบางอย่าง บางคนก็โอ้ไม่ไหวแล้วหมออยู่ใกล้บ้าน งานก็ทำมานาน นะคะแม่หมอว่าความอดทนของคุณเป็นคนเก่งนะเดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดี นะคะตรงนี้ไพ่คือการคลี่คลายไพ่การเปลี่ยนแปลงนะหรือเรานี่แหละคือเปลี่ยนทัศนคตินะคะ ตรงนี้หรือเรากำลัง balance ชีวิต งานมาเยอะงานมากวิ่งเต้นหลายทางแม่หมอถึงเวลาแล้วที่คุณจะรู้สึกว่าสุขภาพเราชีวิตเราหรือคนในครอบครัวเราก็อบอุ่นนะงานก็เต้งปีคู่นะ balance ให้ดีนะคะการ balance ชีวิตของคุณ ความรักแม่หมอว่านะคะถ้าใครมีปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจพวกคุณยังไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะหกถ้วยเห็นไหมตกตำแหน่งอนาคต ยังมีเยื่อใยยังรักกันดีการปรับการจูนเข้าหากันเอาน้ำเย็นลูบนะคะ ตรงนี้นะยังเป็นความรักความอบอุ่นใครบางคนจะกลับมาง้อคุณด้วยถ้ามีปัญหา ถ้าเป็นความรักแม่หมอบอกเลยว่าคุณจะได้เจอโสดนะคะพบรักคนรู้ใจคนที่เข้าใจคนที่ผูกพันกับคุณคนที่ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลคนที่อยากจะมั่นคงเห็นไหมคะสี่ไม้เท้าคือความรักความมั่นคง บางท่านแม่หมออยากพูดเลยบางคนที่อยู่กันมานานคบกัน นะมันถึงเวลาแล้วที่ผ่านอะไรเยอะถึงเวลาที่แม่หมอว่าคุณจะได้แต่งงานมั่นหมายอ่ะไพ่ออกมาในโทนค่อนข้างดี งานก็ประสบความสำเร็จใครรอเดินทางไกลมีโอกาสนะ เกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติหรือเดินทางไกลขึ้นมาบ่อยมีโอกาสได้รถคันใหม่ด้วยนะคะ ไพ่ออกมาดีมากๆขอบคุณมากมายชาวราศีตุลลัคนาตุลอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมิณทำคลิปนะคะถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณ ID ไลน์ของหมออยู่ใต้คลิปนี้ add ไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้สวัสดีค่ะ